รุ่งรวินครับผมนะครับมื้อนี้นะครับเราจะจัดเตรียมสาลีพ่วงนะครับผม นำส่งลูกค้านะครับทางอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับผม คันนี้นะครับ ความยาว3เมตร50ครับผม ความกว้างอยู่เมตร80นะครับความสูงด้านข้างอยู่63เซนนะครับด้านหน้าอยู่80นะครับ คันนี้เป็นคอกต่ำนะครับเปิดได้3ด้านเป็นคัสซีหน้าซีนะครับผมลูกค้าสั่งนะครับผม ที่วาง กระติกน้ำนะครับผมใส่ของนะครับอเนกประสงค์นะครับ ผมติดตะเกียงให้ลูกค้าพร้อมนะครับผม ใส่สัมภาระนะครับ ชุดคอชุดค้างคือเก่าครับผมงานเชื่อมงานดามนะครับผม คัดซีหนาซีนะครับดามทุก จุดนะครับของการพับคอนะครับผมเชื่อมสวยๆนะครับผม การสอดการซับนะครับแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับ การซ่อนคอก็ให้พอดีกับหางของลูกค้าครับลูกค้าเอาไปใส่กับL50 นะครับคันนี้นะครับ ชุดคอ เป็นเพลา2นิ้วครับผมกอดได้เหล็ก16มิลคือเก่านะครับผมเชื่อมสวยๆนะครับ ด้านหน้าเขาก็สิมีบันไดนะครับผม ทับหลังก็เป็นรางน้ำนะครับผม เสาก็เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ แข็งแรงครับตัวนี้เป็นสปริกรางน้ำทั้งคันนะครับผมแลนข้าง เขากับสิใส่เป็นเหล็กรางน้ำหน้า3นะครับผม พวกตรงพวกหยังก็วางเป็นรางน้ำหน้า3นะครับ ชุดเพลาก็เป็น เพลาสั้นนะครับผม กระทะไม้ป้ายแดงนะครับผมยางสวยๆนะครับ ปิดหัวดุมหัวเพลาให้นะครับผม คันนี้นะครับน้ำหนักบรรทุกนะครับ5-6 ตันสบายๆครับ เป็นกระบะเรียบนะครับแผ่นพื้นปูอยู่ที่ 2.0 มิลนะครับแผ่นนี้ไอ้คันนี้นะครับ สีส้มนะครับผม สำหรับลูกค้าต้องการนะครับ 0960120878 นะครับตัวนี้ใส่กับรถรุ่น L นะครับสวยงามนะครับ สิเป็นคอกต่ำคอกสูงนะครับตัวนี้ พอดีกับรถรุ่น L เลยครับผม คัดซีหน้า4นะครับผม เป็นเพลาสั้นญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับ ฝากเบอร์โทรร้านเบอร์โทรอูน้ำนะครับ 0960120878 นะครับสนใจ สินค้าอันใดก็ทักมาถามได้นะครับผม สาลีพ่วงนะครับผานขุดมันนะครับกระบะปลูกมันนะครับผม โทรมาถามได้นะครับผมสเปคราคานะครับ ลูกค้าต้องการบรรทุกประมาณจักตันก็ประเมินราคาได้นะครับผม สวยๆครับเป็นรถคอตรงนะครับสำหรับ อูลุงละวินนะครับผมเขาสิเดินคัดซีตรงนะครับผมพับคอนะครับ ก็สิมาซ่อน ห้องให้ลูกค้า นะครับพอดีกับหางของแต่ละรุ่นนะครับผม รีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ ให้ลูกค้าเขาได้เบิ่งนะครับ ไปนำกันนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเบิ่งใหม่สนใจก็ทักเข้ามาถามได้นะครับ ทั้งเพจ Facebook ก็มีนะครับผมอู่รุ่งรวินนะครับ แล้วก็แอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมคันอยากสอบถาม เกี่ยวกับสินค้านะครับผม คิวต่อไปก็เป็นของลูกค้าทางนะครับอำเภอโคกโพชัยนะครับผม จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ เขาก็สิ ตอนนี้รถก็ได้ 80%นะครับ สินำส่ง เร็วๆนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ รีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ ขอบคุณลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับ แล้วก็ลูกค้า FC ที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมฝากไว้ อีกอู่หนึ่งนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ